ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ไปช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการรับเงินกันฟรีๆเลยนะครับเข้า TrueMoney Wallet นะครับซึ่งแอปนี้นะครับก็จะเป็นแอป TikTok เองเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับถ้าใครมีแอป TikTok ก็สามารถเล่นได้รับได้ทุกคนเลยนะทุกคนเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทดิเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนทำการรับกันฟรีๆเลยซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับใครที่กดผ่านหน้าหลักตัวนี้จะไม่โผล่ขึ้นมานะทุกคนจะมีบาง ไอ ดี ที่โผล่ขึ้นมาถ้าใครไม่โผล่นะกดลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เพื่อนทำการรับกันฟรีๆเลยและกันนะตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ทำการรับนะครับนี่จะเขียนบอกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนเราก็ เล่นเพิ่มอีกนะทุกคนก็คือ อีกเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะได้รับเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับจะอยู่ตรงนี้นะก็คือนะครับถ้าเราทำการกดคลิกที่แชร์ตรงนี้นะครับนี่คำว่าคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดคัดลอกลิงก์นะทุกคนนี่กดคัดลอกลิงก์ไปก่อนนะครับมาดูว่า จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับนี่เห็นไหมทุกคน เราแค่ แชร์เท่านั้นนะทุกคนเราก็ได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการหาเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนี่ก็ทำการกดคลิกออกเพิ่มไปแล้วนะทุกคนประวัติของผมก็บวกเพิ่มมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการหาจะเป็นยังไงเป็นกิจกรรมง่ายๆมีเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อนๆรีบรับรีบเก็บเลยนะทุกคน มาดูกันนะครับสังเกตนะครับสำหรับใครที่ ทำการสมัครใหม่ๆนะครับหรือโหลดมาใหม่ๆเป็นผู้ใช้งานใหม่รับฟรีนะทุกคนห้าสิบบาทโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้นะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นผู้ใช้เก่านะครับตัวนี้เพื่อนๆจะไม่ได้รับห้าสิบบาทมานะจะได้รับเป็นการรับสิทธิ์เจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทดิเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันกับผมนะทุกคนเพราะผมเป็นผู้ใช้เก่ามาดูกันนะครับสำหรับการเล่นนะทุกคนก็คือทำการเชิญนะครับสมาชิกใหม่สองคนนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทันทีเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากเชิญเป็นผู้ใช้เก่านะครับเพียงแค่สี่สิบคนเท่านั้นนะครับก็จะได้รับนะครับ เงินมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทดิเจ็ดร้อยยี่สิบบาทมาครอบครองนะทุกคนนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับก็จะเขียนแบบนี้เลยมาดูกันนะครับขั้นตอนที่สองนะครับตรงนี้นะสำหรับใครที่เป็นผู้ใช้ใหม่สังเกตนะครับจะมีรูปกล่องของขวัญด้าน ขวามือบนสุดอยู่นะให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยตัวนี้ถ้าเป็นผู้ใช้ใหม่จะโผล่ขึ้นมาให้เพื่อนทำการรับกันนะแต่ตัวนี้นะครับผมเป็นผู้ใช้เก่าก็เลยไม่สามารถทำการรับได้แล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมาให้ผมทำการรับนะจะประมาณนี้ละกันเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้ถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนดูแล้วกันแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาและกันนะทุกคนจะประมาณนี้ละกันสำหรับกิจกรรมของ TikTok นะทุกคนมาใหม่ล่าสุดนะครับส่วนวิธีการถอนเข้า True Money Wallet เดี๋ยวคลิปหน้าและกันจะมาสอนเพื่อนทำการถอนนะว่าการถอนจะเป็นยังไงจะยากไหมนะเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการถอนเข้า True Money Wallet แต่การถอนนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทตรงนี้นะครับง่ายๆนะทุกคนเพียงแค่เราทำการเชิญผู้ใช้ใหม่สองคนนะครับก็จะได้รับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทและก็ เชิญผู้ใช้ปัจจุบันนะครับตัวนี้ก็จะได้รับสี่สิบบาทง่ายๆนะทุกคนโอ้โหง่ายๆขนาดนี้ไม่ใช่สี่สิบบาทดิสี่สิบคนนะครับก็จะได้รับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับจะประมาณนี้ละกันเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะสำหรับกิจกรรมของ TikTok เอง ผมคิดว่าเพื่อนๆคงเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วแหละได้ทุกคนเมื่อก่อนนะครับมันจะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้าใครนะครับยังไม่เจอนะทุกคนหรือกดคลิกมาไม่เจอเพื่อนๆลองคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปของผมได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการเล่นนะ ส่วนการถอนเข้า True Money Wallet นะครับนี่จะเจอตรงนี้นะเผื่อใครที่ไม่เชื่อว่าถอนเข้า True Money Wallet ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาถอนให้เพื่อนดูและกันก็ทำการกดคลิกที่ถอนตรงนี้นะนี่นี่นี่กดคลิกที่ถอนตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับ จะเจอเบอร์ True Money Wallet โผล่ขึ้นมานะครับหรือถ้าใครไม่อยากเชื่อมเบอร์เก่าแล้วบวกเพิ่มตรงนี้นะทุกคนนี่คำว่าบวกตรงนี้ก็เชื่อมของ True Money Wallet เบอร์อื่นได้นะครับเราก็ทำการกดถอนเงินตอนนี้ได้ทุกคนนี่กดคลิกตรงนี้ก็ทำการกดยืนยันการถอนอีกครั้งนะครับนี่เห็นไหมเราทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านี่เห็นไหมทุกคนเราได้ทำการถอนเรียบร้อยสิบห้าบาทแบบนี้นะทุกคนตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะครับเผื่อใครที่ไม่เชื่อนะทุกคนว่าแอป TikTok สามารถหาเงินได้สามารถถอนได้นะเพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปของผมได้นะเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet ง่ายๆแค่นี้นะส่วนการถอนนะครับ ห้าบาทสิบห้าบาทห้าสิบบาทห้าร้อยบาทตัวนี้เพื่อนๆต้องมีคล้ายๆเป็นเหรียญด้วยนะทุกคนเหรียญแต่ละเหรียญก็จะมีมูลค่าแตกต่างกันนะก็จะประมาณนี้ละกันเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เล่นเพิ่มเติมได้เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการถอนแล้วก็จะมาดูด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่มีปัญหานะทุกคนเม้นต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยเผื่อใครที่ ลืมนะทุกคนเฮ้ยมันแลกยังไงมันกดยังไง เม้นต์มาใต้ล่างคลิปได้เลย ถ้าผมสามารถตอบได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาตอบในเม้นต์และกันถ้าผมสามารถตอบได้ จะพยายามตอบทุกคนละกันโอเคนะทุกคนท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ